เดือนเก้าดับเข่าประดับดินนี่เพิ่นสียางเลาะให้ใสเพราว่าเดือนชิเเพ้งเข่าสากเพิ่นตั้งบาทไว้เนาะตัดภาพมาอีกมานี้กันเป็นเลิดทุกคนเพราะว่าแดดแห้งแล้วเนาะเวลานี่กัประมาณชิบมุ้งกลัวแต่ละคนก็นเลยง่ายเข่าห่มเนาะอ,นนอยู่ตามห่มตามเงาเป็นจุก เปิดคลิปมาเมื่อนี้ก็อยู่ที่วัดเนาะทุกคนวัดสรีประบาลบ้านโคกประายมาลงมาใส่บาตหอบเศร้าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัสกิสุคนบวชศิู่ภายใน,ในหรือวาตางประเทศก็ยินดีตอนหับเข่าสู่ช่องย t u b e เมนายนะภาชาแนลคือเก่าเนาะโดยมือนี้กะคนลงมามา,มากหนาหลายตาพ่อสมควรเป็นมือหนึ่งที่ว่าสมัครี้กันเนาะ มาพ้อหน้าพ uh, so, no yeah. ้อตาทุกคนเลยเกือบว่าทุกครอบครัวหรือครอบครัวหนึ่งอาจสี3สามสี่คนกันมีเนาะลายได้พี่เรอเลยเพราะว่าอยู่มุมทางนั้นกับมีเนาะแต่ว่าทำเขาออกเนาะผ้าเลอเบิ่งถาดสมภาพบรรยากาศตอนใส่บาตรเห็นคนลายเนาะลงมาทำบุญใส่บาตร เดือนเก้ารับเนาะข่าประดับดินเป็นยีดคองประเพณีอันดีงามของคนลาวเศร้าพุดกำลังสิเริเกำลังสิเริพิธีอะอล่อ bày xương ra không phải bố bày ừ. Mình mình đấy. <laughs> มาเด้อดูคนมาเอาบุญน้ำกันเนาะอิ่มบุญบัดมือมานนีเพราะหอบเศร้าก็ลงมาทำบุญไปเที่อนึงแล้วเนาะกลับขึ้นไปกะลงมาใส่บาทตอนเศร้า

สังโฆเมนาโรพุทธาลาะตาะนังธรรมาลาตานังสังฆาลาะตาะนังาหางยาจามีดินดาย,ยาตาคาติภาติคังติภาโมตระเนื้อหัวข้อใจบาแเ่พาทรงเจ้าเพื่อให้เป็นทานเพื่อส่งเระเทวงวิญญาณ ทา่านภูมีพาะพุณนวา,ายมามีงุปาารรคานเป็นตนและบิาดามารดาของหนวดสับปะสัสทางวายาตัวนาเจ้ากรรมะเ้วินทางวายาตัวนาที่ได้ดวงหลับไปได้นั้นขอเจงรมูธนาไค่มาพะเสาของกินของทานทางวายเรามีถ้าเขา่าโปผูมาพุไรขอเอาเกิน เทพบุตรเทพบาดาภูมิเนิรจงไปหมอใทยคำา่าเราเขาท่าเขาได้รับแล้วป่าถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจป่าถนาขอพระพูดจงจำขอพระธรรมจงแกงเทวดาทุกเพลงเจงตัวทิดสะเฮ้ยแดดออกเลยพี่น้องเอ้ยบานิเออโปรยเทา แดดซองแตาแฮงง่วงนอนข่าอนั่งไปบตบเดืดีโรงเ้งหอบศาสตร์นีได้ทั้งนั้นหามันล่ล่มาบาน้อหอบสาตกระห่มเลพี่น้องเอ่อการตินม่าอเออคุณอภใอ่อย่ากคนไหจัแต่เรื่องฮีโร่เือับ่เื่อเมเดีอเ่อจับเป็นระเบียบเยับระเบียบเลยวะแถวนเพื่อนกบเ่ะ เคนสีก็ไปวะฮะคนคนใหญ่แล้วมันเป็นนั่นสิตะกี้เป็นแถวอยูุคนใหญ่เลยเนีขอบศาสตร์นี้เชี่ยๆพี่น้องเลยเด็ดออกเนาะท่านพลตกก็สีหน้าอีกด้่นิโชคดียุดเด็ดออกท่านพลโตเปียกเปื้อนอีกเน้ ดีเลยพะไม่ได้ซ่ามีเอ่อตวกัูนเรื่องเรื่อเออายงายต้าัาายือคืนคืนสบายดีไดยไหมสบายดีป่าลุงเออก็เป็นมือเออวันงานยันดีวันสันดอเออเป็นมือเอวันนี้นี่ เดือนเก้าดับเข่าระดับดินนี่เพิ่นชีย่างเลาะให้ใ,ใสเพราะว่าเดือนชิบเพ่งเข่าสากเพิ่นตั้งบาทไหวเนาะอาเพิ่นคือกรับขึ้นอะมีสองแถวบ <c oughs> อสอเพิน่นกรับคืนมาแถวนี่

มาฮันนี่แห่งเป็นสามแถวสี่แถวทั้งลางอีกคนเดดเนาะเด็ะคนกันนี้แดดเขาห่มแถวลางมีอยู่สามคนสี่คนโอ้ทั้งคุ่นคือขยับขนายอีแลวนะเออขนับออกมาต่อแถว ว่าด้กว่าเป็นตาเอมแท้นางยูสามนเอกา่ันหน้าว่าานี้มาฮอตพี่นี

ไม่ใสเลื่าหมปออกับมึงโมอใส่อย่างนั้นจ้ะบัตรสวัสดิ์น้ำทิพยนเน้บัตรมใส่ใส่เงินกับบัตรสวัสดิ์มาใส่ใส่เงินกับกันนั่นดอกไม้หัด เป็นไส้จะสุดเรือเตะอยากไส่ก็ใสไ่อยากไส่ก็เอาไว้มาเรื่องอันเห็ดเครื่องใส่บาทเกินมีอยู่สามบาทสี่ทั้งบาทสวรรค์บาทสวรรค์แทงเงินกับดอกไม้ในแตงเครื่องมาสี่สุด เ้าบอกวมาวันนี้เราไปห้างดได้สามคนเลยพู่นะได่ยนะต่อว่าแต่เพือพ่อนมาเข่ากับมาใช่่ะนั่งยู่รูมิซี่เงียบแบบนึงเนะาะคันอยู่เทิงละวอ,อนกันแหง้งเสียงเจ้าเจ้า ยายได้หาใจเลย <Okay. S 1> ปีหนึ่งมิถหนึงภายกัจากจท่ายภาพบรรยากาศเจ็บภาพบรรยากาศแต่ปีให้นอกได้เบิ่งได้ซมภาพบรรยากาศ,าากาศลงทำบุญอยู่วัดอยู่ว่า เป็นมาแถวคข่แล้วแบบนี้ใครเนี่ยแต่บรแดดเนาะสั่นคืออะไรใครย่อย <laughs> à, từ tên bò nhìn thử thử nó từ tên có mum con nả mày này. này cái này đấy xài bát mới kia này hả hả tao bài chạy bao đây xài này ตะกี้รอคอยผิดนานมายื้อคออยู่บาา้านว่าฮนสบายใจเพราะว่า,ายังใส่บาทแล้วสิได้กินว่าสั่น <c ười> นี่คือแก้ใบกินเองเนาะหลังจากใส่บาทแล้วก็พอปอกมันแกว้วชิมมึงดูแซบบ่โห้ยกัดปลาปนยกโป้เลยจุดยอดรสชาติเป็นยังไงรีวิวเนาะแซบ รับภาพมาอีกมไหมนี้กันเป็นเลิดทุกคนเพราะว่าแดดแห้งแล้วเนาะเวลานี่ก็ประมาณชิบมุ้งกลัวแต่ละคนก็เลยง่ายเข่าห่มเนาะอยู่ตามห่มตามเงาเป็นจุ๊บ่ากระซิบแล้วเลยแล้วเนาะพอดีหยาดน้ำแล้วทุกคนเลยแต่ว่าย่างอีกหน่อยนึงกระซแล้วเนาะพระพุทธเจ้ามาะ

มาเบิ ong, 4, ่งมาชมมาพูดนำกันทุกคนเดชว่าแต่แล้วก็ลุกยาวแตกโคบแล้วนะประเด็นเนาะเพราะว่ามันเช็ดสวยเพลินง่ายเลยแต่หลายคนก็คือจะอยากกินเก่ากินหน้ามันติแต่ว่าแล้วแตกวุ่น่าเอินว่าแม่เพิ่งเลยเน้ โว้พอดีเด้อเอาใจใครเนีย๊ ใคกันทิขึ้นคือการระเบาดอยากนอนแลแดดออก ทุกคนมาเนี่กค่ะชือว่าสําเร็จเป็นที่เฮี้ยมหอย้อยการทำบุญเข่าประับดินเดือนเก้ารับไปแล้วเลยไปที่เข่ามาเบิ่งมาส้มกับค่อยมีสุขภาพามางกายแข็งแรงสุขกายสบายใจเนาะได้บุญน้ำกันพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอตัวเจ้าคลิปก่อนเด้อไว้พบเกันในคลิปหนะ้าขอกราบรมาพสบายดี